สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน มะม่วงน้ำปลาหวานกะปิกะปิน้ำปลาหวานนะจ๊ะโอ้ยยั่วๆเลยจ้า มา กินกันเลยจ้า <laughs> บักม่วงน้ำดอกไม้ได้จ้ะมีตั้ง3หน่วยนะ มากินกันเลยจ้ะ โอ้ยั่วๆเลยมื้อนี้ นึกอยากไหมจ้า เนี่ย มะม่วงอ่อนๆเลย กะปิจินใส่เบิดกระปุกเลย บ่แม่นเบิดหรอกมันมีเครื่องนึงมากินกันเลยจ้ะ อุ้ยอยากไหมน้ำลายไหลเลยมื้อนี้ กรุบๆกรอบๆเลย กรอบๆเลยจ้ะเนี่ย น้ำปลาหวานเป็นถ้วยเลย ยั่วๆเลยจ้า มะม่วงกรอบๆเลยจิ้มเอากะปินะจ๊ะนะ อย่างนี้เลย อยากไหมจ๊ะอู้น้ำลายแตกเลย จิ้มกะปิน้ำ ในน้ำปลาหวานก็มีกะปิ ว้า สมดีหลิโอ้สุดยอด มีหอมด้วย จินเฮ็ดเองนะจ๊ะ กะปิน้ำตาลปี๊บ สม แซ่บ นึกอยากไหมน้ำลายไหลเลย โอ้ย ตกแล้วพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆโอ๊ะๆเลยอย่างนี้เลย นี่ จินอยากจะซดเลยเนี่ย ใจเนี่ยอยากจะซดเลยซด โอ้ยโอ้ยซดเอาก็ได้มั้งเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย ซดให้มันสุดๆไปเลย มาจ้ะมา ยั่วๆฉ่ำๆเลย กะปิเป็นตอนเลย อู้นี่กะปิด้วย มันบ่แตก โอ้ย ปาด นึกอยากแม่นั่งอยู่กับน้ำลายไหลไหมพี่น้อง ไปหาซื้อบักม่วงเลยบัดนี้ ซดเลยดีกว่า มาจ้า แก้ง่วง แก้ง่วง นึกอยากแม่จ้ะน้ำลายไหลเบิดมื้อเลย อย่างนี้เลย ใส่กะปิหวานนะพี่น้อง ใส่กะปิ น้ำปลาหวานใส่กะปิด้วย <laughs> อย่างนี้เลย นี่เลย สุดยอด อยากกินบัดนี้ หอมแดง จินอยากจะซดเลย มันสมกับมันอยากอะพี่น้อง มาเด้อจ้า อย่านั่งน้ำลายแตกเด้อ <laughs> โอ้ย ส้ม หายอยากเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นถ้วยเลย โอ้โห <laughs> ไปแล้วจ้า คลิปกินบักม่วงน้ำปลาหวานนะจ๊ะ จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า